โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็อย่างที่เราเอ่อแจ้งในทาง YouTube นะคะว่า หลังจากที่เราฟังมาจากหลายๆคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ก็บอกว่าแอดเสียงมันไม่ชัดนะเออเสียงมันเบามากหรือว่ามันมีเสียงเพี้ยนบ้างก็ โอเคค่ะ แล้วที่แอดได้ไปดูก็โอเคใช่แต่จริงๆด้วยว่าเสียงมันไม่ชัด เสียงมันเบา เสียงมันเพี้ยนมากก็เลยคิดว่า เราจะทำการลบตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สิบไว้ค่ะ ก็จะกลับมาอ่านทุกคนฟังใหม่เนาะ แต่ว่าตอนที่สิบเอ็ดถึงตอนที่สิบสามนี่ยังอยู่นะคะ ค่ะทุกคนก็เราจะมาอ่านตอนนี้ใหม่นะคะ โอเคค่ะ ทุกคนรอบนี้อาจจะตั้งใจอ่านให้มันชัดๆ ให้มันดังเลยเนาะ พยายามแบบ ให้นี้เลย ตอนที่หนึ่งค่ะ เมืองสวนแย่ โจรเจ้าเมืองหลังบ้าน กลางวัน ซูเย่ เจ้ากล้าดีอย่างไงมาทำข้าเช่นนี้ ข้าเป็นพี่สาวบุญธรรมของเจ้านะ เสียงอะไร ดังมาก เจ้าเมืองน้อย ท่านเป็นอะไร ไปหรือขอรับ ปัง อ๊ะ เจ้าเมืองน้อย ไว้ชีวิตผมด้วย เจ้าเมืองน้อย คือผู้ใดกัน ข้าไม่ได้เขียน ฮ่า เทพจักรพรรดิปีศาจ ฮ่า ในที่สุดนักเขียนอย่างฉัน ก็แต่งนายเสร็จสักทีสินะ สิบนาทีที่แล้ว คอมเมนต์เก้าสิบเก้าเบอร์ คอมเมนต์ที่หนึ่ง นักเขียนผู้นี้วิปริตขนาดไหนเนี่ย ถึงให้พระเอกสวยเหมือนผู้หญิง แล้วยังเขียนผู้หญิงอีก คอมเมนต์ที่สอง ในฐานะที่เป็นนักอ่าน ช่องผู้ชาย ตอนจบมักเป็นพระเอกที่ยังคงเป็นอัจฉริยะ คอมเมนต์ที่สาม ไปเดินเล่นรอบๆเรือนอิงชุนทุกคืน ตัวประกอบหญิงนี้ไร้ประโยชน์มากเกินไป และเธอสมควรแล้วที่ได้รับมัน กระแสตอบรับนิยายเรื่องนี้ ก็ถือว่าดี หนังสือคงขายหมดแน่นอน อ๊ะ นี่ใช่หรือไม่ ข้า ข้าอยู่ในนิยายเหรอ เดี๋ยวก่อน นั่นนี่ใคร คุณหนู นั่นซูลัวลัว ข้าเป็นใคร ข้าชื่ออะไร คงไม่ใช่ว่าท่านป่วยไปแล้ว ใช่หรือไม่ ท่านชื่อซูเย่อย่างไงล่ะ สวรรค์ ข้าอยู่ในนิยายจริงๆเหรอ ลองคิดถึงสิ่งที่ข้าเขียนลงไปแล้ว ตัวประกอบหญิงซูเย่เป็นลูกคนเดียว ถูกพ่อรักตามใจตั้งแต่นางยังเป็นเด็ก ถึงกับให้นางกลืนกินหินวิญญาณ บรรพบุรุษของตระกูล เมื่อนางเติบโตขึ้น นางมีชื่อเสียงอันโด่งดัง เรื่องการใช้อำนาจข่มเหงบุรุษ โดยอาศัยอำนาจที่มีอยู่ในมือ แต่เรื่องราวทุกอย่างมันเกิดจากที่นางทุบตีซูลู่ลั่วนางเอกของเรื่อง และโยนนางทิ้งออกจากจวน และสถานการณ์ก็พลิกกลับ พระเอกช่วยซูลู่ลั่วมาฆ่าซูเย่ ดึงเอาตันเหียในร่างซูเย่ออกมา เปิดเผยร่างกายนางออกสู่สาธารณะ อ้าช่วยด้วย เขียนนิยายดีเกินไปเออมาอยู่ในนิยายมรณะ เดี๋ยวก่อน พระเอกฆ่าข้าเพื่อล้างแค้นให้ซูลั่ว ตราบใดที่ข้าปฏิบัติกับซูลั่วให้ดีขึ้นหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ปล่อยซูลั่วแล้วรีบไปเชิญ ได้ ได้เจ้าค่ะคุณหนู ซูเย่ เจ้ากำลังทรมานข้าด้วยวิธีอื่นอยู่ใช่หรือไม่ ลุกขึ้น ไม่ใช่ ซูเย่ ตอนนี้ท่านพ่อมาอยู่ที่นี่ ไม่ต้องมาเสแสร้งหืมกำมะเพราะท่านพ่อบุญธรรมจะบ่มเพาะความสามารถของข้า เจ้าอิจฉาข้าถึงได้มาทุบตีข้าเช่นนี้ ซูเย่ เจ้าไม่ควรคู่ควรตำแหน่ง เจ้าเมืองน้อยเลยสักนิด เอ่อ ข้าเขียนให้ซูลั่วเป็นคนฉลาดนะ เหตุใดตัวจริงของนางทำให้คนรู้สึกว่าในหัวของนางกำลังขาดอะไรบางอย่าง ซูเย่สายตาของเจ้านั่นมัน หมายความว่าอะไร คนที่เป็นบ้านั่นมันเจ้าไม่ใช่ข้านะ อืม ข้าเอง รักษาสุขภาพของซูลั่วไว้ก่อน รักษาชีวิตเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เจ้า พี่สาว มีอะไรจะสั่งสอนอีกหรือไม่ เจ้าพูดสิ่งที่เจ้าต้องการให้ข้าฟังสิ อัก นี่มัน ไม่ใช่ฝีมือข้านะ ใครจะรู้ว่านางจะไร้เดียงสาได้ขนาดนี้ คุณหนู ท่านเบื่อหรือไม่ เหตุใดท่านไม่ไปเรือนอิงชุนอีกล่ะ แล้วเลือกสักคนมารับใช้ และแสดงความเป็นสตรีงามของท่าน แสดงความเป็นสตรี ขาอ่อน เอ๊ะบาปไขว้เองพูดสิ่งที่คุณหนูไม่ชอบเราผิดเอง เปิดไว้ชีวิตด้วย ได้เปิดไว้ชีวิตด้วย โอ้สวรรค์ เหตุใดข้าเขียนตัวเองมีพลังช้างมาแต่กำเนิด ช่างมันเถอะ ธุระสำคัญกว่า ควรจะเป็นอีกสามเดือนข้างหน้า ก่อนที่พระเอกจะปรากฏตัว แล้วมาช่วยซูลั่วล้างแค้น ก่อนอื่น ต้องให้ซูลั่วกินอาหารดีๆ ชาดีๆ ที่จวนไปก่อน แล้วห้ามไม่ให้นางออกมาจากจวน เพื่อไปพบปะบุรุษ ต่อไปสิ่งที่ต้องทำก็คือ ระยะหนึ่งร้อยลี้ข้างหน้าจวนนี้ หารั้วมาล้อมภูเขาและป่าไว้ หากข้าไม่อนุญาต ห้ามไม่ใครมา แม้แต่สุนัขก็ห้ามเข้า อะ ล้อมภูเขาและก็ป่าเป็นระยะหนึ่งร้อยลี้หรือเจ้าคะ เริ่มจากตรงนี้ แล้วก็เก็บอ่ะคนหนูมีโอสาแล้วรีบทำเร็วเข้า ปัญหาภายในแก้ไขแล้ว ต่อไปก็ปัญหาภายนอก แยกโจรเจ้าเมือง แล้วไม่ให้พ่อบุรุษเห็นหน้าของซูรั่ว เฟี้ยว เงยหน้า เอ๊ะ เจ้า ชลีค่ะ คนงามตกลงมาจากฟ้า เจ้าหอมจัง บ้าเอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่เจ้าลงมาก่อน <coughs> ดอกหิการบานะ เป็นพระเอก What นี่มันพระเอกเที่ยง ตอนถึงข้าไปนี่ ก็ทุกคนนะคะ ก็ จบเท่านี้แล้วนะคะ ก็ อ่า คลิปนี้เราปรับปรุงนะทุกคน หวังว่าจะ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ว่าเออดีขึ้นหรือเปล่าไม่ดียังไงก็ช่วยบอกกันด้วยนะ